สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ mist survival นะฮะก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมา จัดของเลี้ยงของอะไรนี่ก่อนนะฮะก็ คือไม่รู้ของมันจะเต็มอะไรตั้งหนานะคือเอามาตั้งเยอะตั้งแยะนะฮะ อืมมาหวานอีกแล้วแล้ว ก็เราเพิ่งกลับมาจากฟาร์มของใน part ที่สามนะฮะก็ ตอนนั้นผมกำลังอ่า สังหรณ์ใจเรื่องหมอกเนาะแต่รู้สึกว่าเราจะกลับบ้านทันนะฮะนี่ หมอกกำลังจะมา แล้วทำไมมันมาตอนนี้วะเนี่ย ตัวนี้อ่าตู้เต็มนะฮะล็อกเกอร์เต็ม จำเป็นเราก็ต้องทิ้งไว้นี่แหละ เอ่ออะไรทิ้งได้ก็เฮ้ยไม่ใช่ทิ้งสิกองไว้ฮะ กับข้าวก็ไอ้พวกนี้มันกองได้เพราะไอ้นี่ ลงไป ลงไป ฐานอาร์ตเราได้ฐานมาพอดีนะฮะแต่ไม่ดีใจทำไม ที่รู้อ่ะผมจะทำไอ้นี่ฮะจะทำไอ้โอ้ยเสียงหมาหอนร้อนชิบหายนะ มันจะมีเครื่องกรองน้ำด้วยนะฮะเอ้ยนี่ไอ้ที่ใส่ธนู เสื้อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่า ตัวเราจะใส่เสื้อแล้วใช่ป่ะนี่นะฮะ นี่ผมเพิ่งได้เสื้อมาจากไอ้ที่ไปฟาร์มของนู้นนะเมืองนู้นไกลๆนะเดี๋ยวเสื้อนี้เราจะใส่ด้วย ใส่กันฝนนะฮะไม่ใช่ไร เอาละเดียว ทำเครื่องกรองน้ำก่อนสิ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม <laughs> คือตอนนี้หมอกลงนะฮะ นี่ฮะเครื่องกรองน้ำคือใช้ถัง ก้อนหินคือตอนนี้ไม่มีเลยนะฮะก้อนหิน เออเออเดี๋ยวมันมีได้เนื้อมาด้วยนี่หว่าเพิ่ง เป็นลายเจ้า หมาป่ามา ฮึตาแถวนี้แหละนะฮะ โอ้ยหมอกลงฮะก็ สรุปต้องนอนใช่ไหมคือบอกเลยไม่ขอไปเก็บหินเวลานี้แล้วกันซอมบี้โคตรโหด เอาเป็นว่าเดี๋ยวนอนเลยดีกว่า เฮ้ย นอนสักชั่วโมงหนึ่ง หมอกน่าจะหายนะฮะอือ เอาละ หมอกก็ยังเหลืออยู่นั้นก็ กินกับข้าวโล ขนมก๊อกแก๊กฮะแล้วก็ซดน้ำมาอีก ไม่รู้ว่าอาหารจะเป็นพิษหรือไม่ <laughs> คือไม่ได้กินน้ำสะอาดนานแล้วนะฮะ อ่าเหี้ย โอ้มาก่อนดีจังเฮ้ยหมอกหายแล้วฮะนี่เฮ้ย ซอมบี้ล่วงฮะ เอาเราสึกว่าถ้าซอมบี้แถวนี้มีก็น่าจะมีของให้เราด้วยนะไอ้ตัวหนึ่งนั่นไง นอน เด้งเม้งอยู่ตรงนั้นนะเพราะ โดนแดดนะเดี๋ยวเราไปดูของข้างล่างเลยดีกว่าไปเอาหินด้วยนะฮะ นี่สองตัว ซอมบี้ ระวังน้องหมาด้วยนะฮะ มันหอนแถวนี้มันน่าจะอยู่แถวนี้ ว้า เป็นไงนะฮะซ่าดีนักตอนมีหมอกตอนไม่มีนี่ จะเป็นจะตายนะฮะ หนีทันก็ทันหนีไม่ทันก็ตายอุ้ย ไอตัวนี้ใช่ไหม เอาอ้าว น้ำตาลเอาไปทำไมเนี่ย ตัวไหนวะ ตกล่ามาซะหรอก <laughs> เฮ้ยมันจะไหม้ไปแล้ว เอาอีกทีไหม มันกำลังจะไหม้ ถ้าปล่อยไว้นานมันก็จะเสื่อมสลายนะเดี๋ยวเดี๋ยว ได้เก็บก้อนหินเลยดีกว่า เราจะเอาไปคราฟเออ หรือเก็บไปเยอะนะฮะจะทำไอ้เครื่องย่างด้วย ที่ย่างอ่า นี่เรา ย่างเนื้อ เก็บมา บอกเลยก้อนหินเขาจะเอ้ยบลูเบอร์รี่ เอาไว้กินนะฮะแม่งเขาไว้ทำอาหาร รู้สึกว่าหมูแถวนี้จะเยอะเหมือนกันนะฮะนี่น้องหมากุหลาบ มาให้เชียร์ซะดีๆ หอมหอนนี่นักมาเนี่ยกระสุนนี่แหละนะฮะเปลืองก็ช่างมันเราไม่ได้ใช้หรอก อ้าวสองนัดนะฮะ คงไม่มีพวกมานะ โจ้ว่าไง แร่มันตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเอาส่วนนี้ มาชัตเต้เราแร่ไหม โอ้สองชิ้นเอง ขอแกะ อันนี้อีกอู้ เยอะเกินเยอะเกิน เอาเราขอแค่นี้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเสียงมาใกล้ๆแฮะ โอ้แม่เจ้าไม่ไหวนะ เอาล่ะตอนนี้คือเราต้องไปทำไอ้ที่ย่างอ่า ของเราเพื่อจะไอ้นี่นะ เดี๋ยวแรกขอไปเคลียร์ของทิ้งก่อน อะไรเยอะแยะกับข้าวเนี่ยกู อ่านก็เอามากองไว้ตรงนี้แหละนะฮะก็ช่าง เอ่อยา ขวด ผ้าแล้วก็ไอ้นี่เป็นของสุนัขนะฮะ เราสามารถเลี้ยงหมาได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่เลี้ยงหรอก เราอยากทำไอ้ล็อกเกอร์แฮะ เดี๋ยวให้ทำนี่ก่อน คือใช้ไม้รูม ทำอะไรก่อนดีทำไอ้ที่กรองน้ำไหม ให้ถังเหรอ ถังถังถัง ถังน่าอยู่ตรงนี้แน่นี่เสล็กนะเซียน เออเมื่อกี้ไม่น่าจะนอนนะเออน่าจะคาบของพวกนี้หรอคือเรามีอยู่แล้วไง เออต่อไปก็เป็นถังน้ำ ไม่ไม่ใช่ดิไอ้เครื่องกรองก็ เฮ้ยใช้ ไฟวุดไฟวุดเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าเราจะตัดไปข้างนี้ใช่ปะ ไม่ใช่ตัดนี่คือทำผิดเนี่ย <laughs> เราโมก็โยนทิ้งนี่ เอาละเราจะ ทำไว้ข้างบน มั้ง ข้างบนแหละนะฮะง่ายสุดละ อ่าติดเว้ย ติดเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเก้าอี้ย้ายได้ออกมาดิ เอาละเราจะทำไว้ข้างบนนี้แหละทำไว้ข้างล่างอันตรายเกิน นี่ เฮ้ยอุ้ยมือลั่นมือลั่นลั่นทำไมเนี่ย โอ้เปลืองกระสุนเลยหนึ่งนัด ก็แก๊กก็แก๊กมืดค่ำพอดีนะฮะเอาละ แล้วทันที น้ำเหลือเท่าไหร่โอ้เหลือไม่เยอะ ทำถังไป สักหนึ่งถังนะ เออเอาไปตักน้ำนะฮะ นี่เรามีแกลลอนกับถังน้ำเอา เพิ่มตึ๊บนะฮะนี่เรามีไฟฉาย เราจะไปตักน้ำตอนกลางคืนไหมคือไอ้ บ่อน้ำอยู่โคตรไกลเลยน่าจะไปสร้าง สร้างไว้ใกล้ๆนะเออ จะไปตักน้ำกันเลยดีกว่านะฮะไปกลางคืนนี่แหละไม่กลัวหรอกนะฮะ นะก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาใส่กันเลย กี่ลิตรเนี่ย เฮ้ยถังนี้ได้ห้าลิตรเอง ไอ้โอ้โห ถังคือแบบได้สิบลิตรนะฮะเอ้า เอ้ยเดี๋ยว ทำไมใส่น้ำไม่ได้โอ้ คือไม่ได้กดเพิ่มจำนวนไม่น่าอะทำไมมัน ใส่ไม่ได้นะฮะ ก็เอาไอ้กันร้อนมาใส่ถัง ถังเราได้หนึ่งใบเดี๋ยวถังสิบลิตร เราจะไม่พกไอ้ขวดน้ำธรรมดานะคือมันพกได้ไม่ไม่เยอะนะเท่ากับไอ้ตัวนี้อี แต่มันน้ำหนักมันน่าจะต่างกัน อันนี้ไม่มีน้ำหนักถ้าเพิ่มอ่าน้ำไปจะจะมีน้ำหนักว่าเรามากรองน้ำกันเลย อ่ากรองที่ไหน โอ้นี่เหรอ ต้องใช้ไอ้ที่แบบคือกากเปลือกไม้ใช่ไหม เปลือกไม้เลยคือตัวนี้มันมืดด้วยโอ้ยงั้นนอนรอเลยดีกว่า หนึ่งชั่วโมงน่าจะตีห้า เช้ายัง เอาละตีห้าก็เกือบเช้าเดี๋ยวขอขวานไปก่อน ขวานเอ๋ยเจ้าอยู่ไหนอ๋อขวานในตัวนะฮะ <laughs> ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยฮะ เดี๋ยวรอช้าไปหาเปลือกไม้กันเอ่อ ไม่ยักจะเก็บไว้นะ จำไม่ผิดไม่ได้เก็บไว้หรอก อยู่ฟันทิ้งฟันขว้างแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นขว้างอยู่แถวนี้แหละไม้นี่อะไรกิน นี่เปลือกไม้นะฮะ เก็บมา ใบ ใบเมี่ยว ใบเอาไปทำเชือกนะฮะใบกับเปลือกไม้ บริเวณไหนที่เราตัดต้นไม้มันก็จะมีเฮ้ยเดี๋ยว ติดทำไมชอบติดวะ อ่าหมดจัง เฮ้ย รอสูงมันจะไป <laughs> ท่อนสูงมันเริ่มเทิมเลย ไม่รู้ของในตัวมันจะเต็มไว้เต็มว่าในขนาดนี้ ไปฮะ ขึ้นขบวนกันแหละ เออเดี๋ยวน่าจะทำไว้ นี่ไว้ข้างบนนี้นะเออไว้ฝั่งนี้ ช่างนะอ่าเดี๋ยวเรามาลองจุดกันเลย นี่มันมีครบแล้ว ก็ start up ว้าว ก็คือมันใช้ตลอดไหม หรือ อ๋อไม่ใช่เออเราน่าจะใส่น้ำให้เต็มทีเดียวเลยเนาะคือมันน่าจะจุดหนึ่งครั้งต่อน้ำที่เรามีนะฮะมันก็จะกรองให้เท่าที่มันกรองได้ เอาละตอนนี้เราก็จะมีน้ำใช้แล้ว ไม่ต้องไปกินในลำคลองไม่ลำธารแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวเราขอ ถ้าทำล็อกเกอร์อีกมันจะเสร็จได้ไหมคือตามจริงนะฮะผมจำได้ว่าตอนเรามาครั้งแรกๆเลยคือ ไปหลงที่อยู่นะฮะคือจะเป็นบ้านแบบนี้กันแต่มันจะมีล็อกเกอร์ด้วยนะฮะ แล้วไม่รู้ว่าไอ้ตัวนั้นมันจะไปทางไหนน่าจะเดินไปตรงนี้ตรงนี้ไปตรงสุดแผนที่ละมั้งนะฮะ ขอบคุณช่างเถอะเดี๋ยวเราจะทำไอ้นี่ต่อเลย ครับไอ้ที่ย่างนะฮะแต่ที่ย่างมันก็ต้องมีไอ้ นี่ด้วย จะไปเก็บไม้ด้วยเลย อ่าก้อนหินมา ผมไม่ใช่ก้อนหินนี่นี่นี่ไม้ตัวนี้ นี่นักอ่าเราเราเรา ใช่บ้าง ก้อนหินกับเศษกับไม้บราอะไรนี่แหละกับ ต่อไปก็เป็นนี่ตักไข่ก็ใช้อ่าเศษเหล็ก อย่าบอกนะเศษเหล็กหมด อ้าวเหลืออยู่นะฮะ เฮ้ยเหลือไม้ อะไรทิ้งวะเนี่ย ถังทิ้งไป แล้วก็มาสเต้ เสด็จเข้ามา ก็กลับคืน นี่เดี๋ยวเราไปตามหาของกันเลย ตอนนี้กับข้าวกับน้ำ เดี๋ยวกินนี้รีบทำชีวิตไปก่อน เอือเอือ อร่อยเวอร์ฮะอาหารกระป๋อง คราวนี้เราจะได้กินย่างเนื้อแล้วเดี๋ยวไปทำไว้ต่อพอก่อน เราจะทำไว้ข้างบนนะฮะไม่ขอทำข้างล่างละ <laughs> มีโลกก็จริงนะแต่ไอ้พวกซอมบี้มันเข้ามาได้อยู่แล้วไง อ่าแล้วก็อย่างนะไม่รู้เหมือนกันว่าเกมเขาให้ตัดไม้ได้ไหม แต่ผมตัดอ่ะเออบอกเลยนะฮะไม่เหลือไว้หรอกเหลือไว้ทำไม นี่ล่วงไป ตัดเป็นต้นๆเลย ไม้ตรงนี้นะฮะ อีก มาอีกแล้วก็ไอ้นี่ก้อนหินเห็นไหม ไอ้นี่มันยังไม่เช้าดีใช่ไหมรู้สึกเป็นพางๆยังไงไม่รู้ ไอ้ไอ้ใช้แปดก้อนหินใช้แปดแล้วไอ้ตัวเหล็กนี้เอานะฮะก็ครบ เดี๋ยวเราจะไปวางบนบ้านกันเลย วางข้างล่างก็ได้นะแต่ถ้าสมมติเวลาเราย่างเนื้ออยู่นี้แล้ว ไอ้พี่ซอมบี้มันมาหิ้วเอาสัก สวยสิ เฮ้ยเฮ้ย เออไอ้ ส่วนตัวนี้มันออกได้ พอดีเลยอย่างนั้นไอ้โซฟาออกได้ไหม ไม่ได้วะ <laughs> เสียดายเลย งั้นเราก็วางมันไว้ตรงนี้เลยฮะ ย้ายได้อยู่นะน่าจะใช่ นี่ มันคงไม่เอ่อ โซฟาคงไม่ไหม้ไปด้วยหรอกมั้ง <laughs> เอาละคราวนี้ก็เอาตะข่าย ตะแกรงย่างมา เฮ้ย วางด้วยวางได้ด้วยนะฮะตอนแรกนึกว่าวางไม่ได้นึกว่ามันจะติดอ่ะ ไอ้นี่ เฮ้ยมันต้องใช้ค้อน แล้วค้อนเรามีไหม จำได้ว่าเอามาไอ้ตอนแรกเอามาด้วยนะไอ้นี่ไง ไม่ได้เอามาได้ไงฮะเอ้ย ของใช้ส่วนตัวเลยนะฮะของใช้ประจำนะ อุปกรณ์ก่อสร้างเรา เอาละคราวนี้เราก็ย่างเนี้ยไป มีกี่ชิ้นใส่ให้หมด มีสี่ชิ้นก็ รู้สึกว่านี่ ใส่ให้หมดฮะ เราจะย่างเนื้อกันแล้ว อ่าแล้วก็ ใช้เพลิงอ่ะ นี่อู้ใช้ไม้แล้วก็ ใช้อะไรจุดใช้ไม้ขีดเหรอ ไม้ขีดกับ ไอ้นี่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ไหม แล้วนี่อะไรเนี่ยไอ้สุดท้ายเราจุดสิ เฮ้ยจุดได้ด้วย อ่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นน้ำมันมั้งใช่ป่ะไอ้สุดท้ายเนี่ย หรือมันจะมีที่จุดแบบ อัตโนมัติหรอ ช่างเถอะนะฮะรู้สึกว่าเราจะต้องใช้เอ่อ ไม้ขีดนะฮะแต่ ประเด็นคือ มันหาไม้ขีดยากอะ คือมันน่าจะมีที่จุดแบบของมันอยู่นะ เนี่ยไม้ขีดมันต้องใช้ถ่านตัวเนี้ย เรามีแค่ถ่านตัวนี้ไง นี่แต่เราก็มีเนื้อย่างกับน้ำไม่กินแล้วนะฮะครั้งแรกเดี๋ยวไป ได้ ศูนย์จุดห้า ลิตรละ ดึงมา โอ้โหก็จะได้ทีละลิตร <laughs> เออไม่แน่นะฮะเวลาเราของนี้เราอาจจะมี ไอ้นี้ให้เราก็ได้ ถ่านเออ มันลองกินน้ำหน่อยน้ำมันปีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้เอาถังมาด้วยโอ้ ถังเก็บไว้ทำไม สดเลยฮะ ยกสดถังใหญ่แบบนี้แหละ คุ้มดี หลักหลักหลัก เรียบร้อยฮะ แต่ไม่เต็มฮะ โอ้ชนะเกือบหมด <laughs> ไม่ถึงลิตรอะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปทำไอ้รถเกวียนดีกว่านะฮะ แล้วก็เราจะออกไปหาฟาร์มของอ่า เดี๋ยวขั้นแรกเราต้องไปเอาล้อมาก่อน ล้ออยู่ข้างล่างใช่ปะเอ้ยไอ้ท่อนนี้มาจากไหนวะ อ๋อแล้วมันต้องใช้ไม้แผ่นด้วยเอาเดี๋ยว เดี๋ยวทีละอย่างนะฮะ รู้สึกว่าไอ้ท่อนสูงเราจะอยู่ข้างล่างก็มี ล็อกเกวียนหนึ่งล้อเราอยู่ตรงนี้นะฮะเอ้ยโอ้ยดูดมาแสรง นี่ แล้วก็ไอ้ท่อนสูงเราเยอะ จะไป แบบเอ้ยว่าแล้วแบกน้ำหนักเกิน อ่าเราต้องไปขายของก่อน มันใช้ตะปูแล้วก็ไม้เออไม้นั้นน่าจะใช้ อยู่ไหนไอ้รถ นี่ จำได้ว่ามันต้องวางไว้ข้างล่างไม่ใช่หรือ <laughs> มันขึ้นมาข้างบนทำไมโอ้โห ใช่ปะ อู้ วางตรงนี้เลย ว้า ใช่เอ่อมันต้องใช้ค้อนด้วยนะ เดี๋ยวขั้นแรกเอาล้อจัดใส่ก่อน ตะปูเสร็จแล้วล้อเสร็จแล้ว แล้วก็ ไอ้ไม้ที่มันเป็นฮอกเออไอ้นั่นอะ ฮอกสติ๊กอะ ที่เดี๋ยวจะหมูจะหมู ใส่ได้ปะ แมวนะฮะ เรามาหาไม้เราดีกว่า เฮ้ยมันวิ่งหนี นี่ฮะไอ้ไม้ตัวนี้ไอ้ฮอกสติ๊กหกอะไรเนี่ยนะ ใช้อาหกแผ่นเหรอไอ้รูบี้เก็บไว้ รูบี้บ้าอะไรบนหล่นบนถนนหรือมันเกิดบนนี้วะเนี่ย วันนี้ก็เก็บมาได้ไม้สติ๊กเก็บไว้นะฮะ มามันใช้หกอันใช่ไหมตอนนี้เรามีสอง เดี๋ยวทุกคนนะคือฟาร์มของไปฟาร์มของมามันเรามาเจอครอบครัวหมูหรือว่าเราสามารถเอาหมูพวกนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันของลูกมันไหมอะ มันไม่หนีเรานะ เอาละอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่านะกลัวมันอ่าไล่อ่ะ เรามาหาไม้เราต่อดีกว่า คือเวลาอยากหาไม่เจอนะฮะเวลาไม่หาคือโคตรจะเยอะ ราคาอีกสองอันเองโอ้ย เอากิ่งไม้พวกนี้มันตัดจากต้นไม้ไม่ได้เลยต้องไปหาเอาพวก เอาเดี๋ยวเราจะเอาไม้มายัดใส่เลย นี่แล้วก็ที่เหลือก็เป็นอ่า ไม้แผ่นปูนะฮะตอนนี้ก็ไม่ได้เรื่อย เดี๋ยวเราไปไอ้ลดน้ำหนักลงก่อน ตะปูเราได้สามอันเหลือห้าอันต้องไปคราฟอีกห้าอัน แล้วมันพอไหม ประเด็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย ตอนนี้น้ำจะหมดตัวอยู่แล้ว กินไป เฮ้ยแต่ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ ห้องน้ำแต่ทีนี้โคตรนานนะฮะอืม แล้วกินแป๊บเดียวก็จะหมดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ก่อน เนื้อเรานี้ สิบหมา โอ้ กินได้เลย เออเนื้อถ้าไว้แบบนี้เอานะฮะคือ มันสามารถหมดได้อุ้ยพูดเซ็งเลย คือมันเสื่อมสภาพได้นะไม่ใช่อะไรนี่ หกสิบโอ้โหหกสิบเปอร์เซ็นต์ กินไปฮะเสียดายมัน กดจุดได้แต่ละที เฮ้ยเดี๋ยวทำไมน้ำ น้ำลดเร็วจัด นี่เอามา แล้วก็ชิมน้ำอีกทีหนึ่ง <laughs> เอาละจบไปเดี๋ยวครับตะปูเลย ปูใช้ห้าอัน โอ้อันนี้ครับเหมือนกันเท่ากับหกเอ้ยไม่ใช่ตะปูอันนั้นน็อตนี่ ตะปูโอเคเกือบครับผิดอีกแล้ว อ่าขออะไรทิ้งดีเอาไม้สติ๊กทิ้งดิ เฮ้ยเพิ่งทิ้งเก็บได้ อ่าเก็บไปเก็บไปก้อนหิน บลูเบอรี่อู้เนื้อเสียดายเว้ย ราคาตะปูดีกว่านะจะก็ปิดจะก็ปิดไอ้นี่ แล้วก็ไอ้ไม้แผ่นต้องใช้ เลื่อยสิ เลื่อยยนต์เหรอเลื่อยยนต์เหรอ ดี อ่า เฮ้ยอันไหนอะ โอ้วันเดียวกัน คือไม้แผ่นใช้สิบหก โอ้โหทำไอ้นี่แต่ละทีนี่ ไม่ไหวกันเลย เวลานี้ลดอย่างเร็ว เนื้อไอ้เนื้อพวกนี้ไอ้ตัวนี้ใกล้จะหมดแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> กินฮะ มันมีเวลาคือกินอย่างเดียว น้ำน้ำได้เยอะๆเอาถ้าเกิดเราใช้เวลานานกับไอ้เจ้าตัวรถเข็นมามากพอแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้มันเสร็จเลยดีกว่า อ่าคือตอนนี้แบกน้ำหนักโคตรเยอะแล้วแบบ stamina โคตรล่วงโคตรเร็ว <laughs> อ่าไม้สูงไม้สูงอีกท่อนหนึ่งอยู่ไกลๆกับเพื่อนอ่าเดี๋ยวเราจะมา craft กันเลย อ่า craft ทุกอันนะ แปดแปดก็สิบหก นี่ ค่อยคัดสิบหกกันไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมา เจ๊โอ้ยมาเลยตอนนี้เนี่ย โอ้ no นี่แหละเหตุผลที่แบบเออไม่อยากคัดของเวลาเนื้อบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าตรงนี้ สามสิบ ไม่อะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะลองไฟดูไหมอ่ะลองดูนะลองวัดดู สามสิบนาที ซอมบี้ไม่มาก็โอ้โอเคฮะ อืม เอาละคือตอนนี้รถเข็นเราก็ได้เรียบร้อยคือ เฮ้ย เราสามารถแบกคนใส่ตรงนี้ได้นะฮะคือกด E เราน่าจะมีแบบพับพวกด้วยใช่ปะ อ๋อ เอ็น พี ซี นะฮะก็จะเป็นดอก เอ็น พี ซี ช่วยคนด้วยใช่ปะอ่าตอนแรกเราช่วยคนจากอ่ะไอ้จมูกแล้วคราวนี้เราน่าช่วยคนจากอะไรไม่รู้นะฮะ เขาเป็นอีเวนท์ที่รถชนอ่ะนั่นแหละนะ ก็ไม่ว่าเดี๋ยวขอให้หมอกจางก่อน <laughs> ไม่ไหวอ่ะ เออถ้ามีบอกอยู่คือชี้มองเทงเนี่ยไม่กล้าไปไหนแน่นอนนะ ดื่มน้ำรอเลยเอ้ยดื่มน้ำนี่มีสองอันไอ้ข้างล่างนี่คือ limit ใช่ไหม ดื่มให้เต็มใช่ป่ะหรือดื่มให้หมด เขาน่าจะบอกดื่มนิดนึงกับดื่ม เยอะๆอะไรประมาณนี้นะ เอาละน่าเยอะแล้ว กินข้าวอีก ว้าเรียบร้อยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าหมอกจะยังไม่จาง เวลาตอนนี้คือสี่โมงอะ หมอกเอ๋ยเจ้าจะจางตอนไหนแล้วข้าจะได้ไปฟาร์มตอนไหนเนี่ย ก่อนเราจะฟาร์มเราต้องเอาน้ำไปด้วยนะใช่ไหม ของเอ้ยข้าวเดือเยอะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เออไอ้น้ำมัน oil ตัวนี้คือมัน เรามีเอ่อ นี่อยู่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย ไฟฉายหมดฐานได้ไง เออเปิดทิ้งไว้ตอนไหนฮะ ไม่ยักจะเปิดสักที โอ้ ไม่ก็ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเปิดทิ้งไว้ตอนไหนวะเนี่ย เอาละช่างเถอะเติมแบตไป เราคงไม่ได้ไปฟาร์มใน เร็วๆนี้หรอกนะฮะ แบตเออแบต เติมเป็นไงเอาตัวนี้อ่ะ สามนาทีโอ้โหใส่แบตไอ้นี่เฉยใช่ สามนาทีเลยเฮ้ยสามนาทีหมอกหาย เยสสุดๆนะฮะ แล้วก็ไหน แต่ละอย่างเต็มร้อยห้าแบตเตอรี่ เออไอ้แช็คเนี่ยน้ำมันตัวนี้นะฮะคือเออ โอ้นี่ไงถ่านนะฮะ นี่เออเราเผาไอ้พวกนี้มันก็จะได้ถ่านหมดด้วยเลยนะฮะ แต่ช่วงนี้ทำไมไม่มีถ่านฮะ เออถ้าย่างเนื้อหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีถ่านแต่ไอ้นี่ไม่มีอ่ะหรือมันต้องรอให้เต็มก่อน เดี๋ยวสุดท้ายเราก็ได้ถ่านแล้วนี่ อาก้อนครับคือแบบ ก็ได้อยู่นะ อาก้อนเราก็ได้ทำให้ฉิดแล้วเราไม่ต้องไปอ่าหาไอ้พวกนี้ให้มันยากนะฮะ ไม้ขีดไหน นี่ไม่ใช่ไม้แบรเฉยๆนะฮะ สรุปเราก็รู้แล้วนะครับว่าถ่านได้จากไหน ถ่านอันตัดจริงมันก็ได้จากนี้แหละแต่ผมไม่รู้ไงว่ามันจะได้มาอย่างไงนะ เอาละครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ